เป็ดเรายกมาแค่หูพี่แล้วพี่ใช้ตัวนี้เป็นตัวผลักพี่ไม่ต้องออกแรงเลย
เล่นเลย
เหยื่อเหยื่อเราเนี่ยพี่ดูผมว่ามันจะขนาดแล้วพี่เวลากอพี่จะไปกออย่างนี้ไม่ได้เอาไม่ทันนะพี่ต้องพยายามฝืนตัวเองนับหนึ่งใหม่ หมุนเข้าหาตัวพี่พอมันกินดึงเราก็วัดมัน ให้มันแย่ให้มันแย่งขนมเราก่อนเราค่อยวัดมันพี่ หลุดเนี่ยกลัวชิบหายไปแล้ว
อืม
ปลาสุดปลาสวาย
มันมีตัวใส่พี่นะมันไม่ใช่ลึกนะพี่มันเป็นเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ววะใส่ ใส่ ขึ้นดักหน้าตัวนี้เก็บ โอ้โหขึ้นงามจังเลยตรงนี้
มันหมดเยอะไอ้สารนี่มันเป็นแสนน่ะ
โอ้เจสาวสักอย่างกลัวเลย
อุ้ยโดนแล้ว โอ้ยโอ้ยอร่อย อุ้ยโดนแล้ว
อุ้ย
แม่
ไอ้เหี้ย
ตัวตัวติดปืนเรามันเอามันเอาเนี่ยมันจ้องมัน โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว
นี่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 ใต้เรือนี่มานี่แล้ว
ไอ้ก็พี่ พากันมาเป็นฝูง
น่าโดนที่หายเลยเมื่อกี้ต้อง นี่ไงนี่ไงโมอยู่นี่เฮ้ยโมเมงเง โมอยู่นี่
ขึ้นพี่
อืม
โอ้มันต้องโปรไอ้เหี้ยโอ้มันต้องโปรไอ้เหี้ยคงไม่ใช่โปร
<laughs>
ไม่ใช่โตเท่าไหร่นะพี่ติดูดูมันวิ่งนะ
โอ้ยนู่นไงนู่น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  โอ้ยเหี้ยฟูพอดีเลยสัตว์เลย
บัต บัตท่องครับ โอ้โหพี่อยู่
อ้าว
โอ้โหพี่อยู่
อ้าว
ไอเอก พี่บอกเองครับผมไม่ต้องยกมากพี่ กินสองตัวคู่อีกตัวกันลมนะครับเล่นไหมเรื่อยพี่เล่นไหมเรื่อยครับเล็กมา
ต้องระวังที่ติเขาเสา
อ่า พี่ตัดตัวนี้ก่อนนี่นี่ดูนะ
ติอาบไปก่อนนะ
คู่เลย อ่าพี่ลากมา ค่อยอ่ะเล่นไหมเรื่อยพี่ดึงเข้าหาตัว ตักคู่อันนี้กันลมเหมือนกันอันนี้กันลมอันนั้นบัดด้องค่อยลากมา ลากมาหยอดแต่ช้าพี่ไม่ต้องรีบกับมัน อ่าเล่นกับมันไปก่อนลากมา โอ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ใจเย็น
เข้าเข้าหัวเข้าหัว โอเคไอ้วิ่งไง
อ่ามามาลากมาเลย
ตัวแรกแห่งปี
ลากมาลากมาแล้วหย่อนให้ผมหย่อน โอเค พี่หย่อนหย่อนหย่อน
ขึ้นมา
ตัวคู่ครับ โอ้โหตัวคู่ครับ ปัดต้องเจอกับกันลมครับ
เย้ กูได้เป็นโปรแล้ว
มีพี่ชายที่มาจากสหรัฐอเมริกานะครับไม่ตกปลามาสิบห้าปี พามาเที่ยวครับ จากช็อตก่อนหน้านี้มันใส่เราทั้งคู่นะ
อืม
บึมบัมบึมบัมเลยเดี๋ยวให้จับถ่ายรูปนะครับ นี่นะ ถ่ายรูปพี่แป๊บดีขอภาพนิ่งเลยสา วิ่งมาเอากระเป๋าหน่อยเดี๋ยวนะพี่อย่าเพิ่งวางนะ
กบอะไรนะ
กบกระล่ม
อารมณ์
เต็มปากเลยนี่ โอ้โหสมคำล่ำลือจริงๆครับ กัดโดยังก็หมาเนี่ย บุ้มบุ้มปัดโท
จัดคู่ครับเช้านี้บัดด้องนะครับ นี่อะไรกันลม หกจุดห้า เซนเข้าไปในคอเลยนะครับ
โอ้ลึกมากโอ้โหสมคำล่ำลือ
นี่ครับ เช้านี้ปลดสวิงแล้วตัก
นี่บินมาจากอเมริกาเลยมาเพิ่งมาเจออันนี้เลยเนี่ย
ตัก ตักคู่ครับตักคู่
อืม
ตัดจิบนะผมตีมันมันโหมนิดเดียวพี่เขาซ้ำมันถ้าในคลิปอะฟังเสียงในกล้องนะจะเห็นมันโดดใส่ไม่รู้กี่ทีเลยนะครับ
เป็น
ผิดแล้วมันก็ซ้ำ
เป็นหมาบ้าเลยอ่ะโอ้โห
<laughs> โอเคฝากติดตามผลงานนะครับขอบคุณนะที่ใช้บัตด้องและกันลมนะครับ
ครับ โอ้โหสุดยอดครับ
พูดเต็มตีเตี่ยที่พี่
เต็มตีนตี <laughs> ขอบคุณที่พามาโดน
นี่ตัวเล็กกำลังไล่กัดไอตัวใหญ่เห็นไหมตัวเล็กโง่ตัวใหญ่วิ่งมาใส่แทนเลยนะ
อ่าเรียบร้อย
ได้มันไม่มันไม่ติดพี่อ๋อข้างบนหมุนไว้แล้ว พี่หมุนรอให้มันขึ้นไปแกว่งไปทางนู้นแล้วค่อยกระโดดไปอีกไปอีกหมุนช้าๆพี่ ไม่รอดแล้ว หลุด นะ
น้ำหัง
Sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. One.